เดลูกระวังมือกันไว้ลูกเดเตะเตะล่าง มืออย่าลืมกันหัวไว้ลูกเตะเตะล่างเอา เตะเด เดเดเดแล้วลูกเตะออกแล้ว มา เดเด เด ระวังลูกกันหัวเดเดกันหัวเดเดเด หมุนลูกหมุนหมุนหมุนออกข้างหมุนออกข้าง เด หมุนออกข้างมาลูกหมุนออกข้างมาเตะ ก่อไว้ก่อไว้ก่อไว้เด กันหัวไว้กันหัวไว้กันหัวไว้กันหัวเด้ เมื่อการกันหัวเด้เตะข้างไว้หมุนออกหมุนออกกลางหมุนเข้ากลาง หมุนกลางกันหัวไว้เด้ เด้กอดไว้กอดไว้พี่ปาดกอดไว้เตะ เด้กอดไว้โอ้ มา เด้ลูกเด้ลูก หมุนซ้ายมาหมุนออกมาหมุนเข้ามา หมุนเข้ามาหมุนเข้ามาเด้กอดไว้กอดไว้กอดไว้ กอดไว้กอดไว้เด้เด้ลูก